หั่นหมูจ้าหั่นหมู หมูรมควันค่ะ คุณยายกำลังหั่นหมูนะคะ หมูอย่างงามงาม สวยมากเลยหมู ยี่ห้อดีนะคะ ก้อนนี้แต่ว่าซื้อมาก้อนหนึ่งมันสองกิโลนะคะ หนึ่งจุดเก้าห้าอะไรประมาณเนี้ย ก็ตีไปสองกิโล ต้องกินทั้งบ้านนะคะ คุ้มค่าเลยนะคะ ไม่มีกระดูกนะคะ เขาเลาะกระดูกทิ้งไปให้เราแล้วนะคะ ซื้อมาแบบที่เขาแบบเลาะให้เราแล้วเรียบร้อยเนี่ย คุ้มค่าเลยไม่ได้ทิ้งอะไรเลยนะคะ เป็นเนื้อล้วนๆเลยอะ่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราล้างก่อนนะคะ ล้างก่อนต้ม พอต้มเสร็จก็เอามาล้างอีกนะคะ บ้านในว่าไม่ค่อยชอบกินที่เอาไปอบนะคะ ชอบกินแบบต้มนะคะ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง หมูรมควันค่ะ หมูรมควัน ถ้าใครชอบเอาไปอบก็ไปใส่เตาอบก็ได้นะคะ แต่ว่าชอบกินแบบต้มนะคะ อาหั่นหมูค่ะ คุณยายกำลังหั่นหมูรมควันนะคะ หมูก้อนนี้ ต้มสองชั่วโมงนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ หมูแบบดีอะ่ะ เนื้อแน่นแล้วก็เด้งดีนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ บ้านว่าอยู่หลายคนนะ มันก็ต้องเอาชิ้นใหญ่นะคะ กินกันหลายคนลูกเยอะค่ะ นี่คุณยายหั่นงามงามเห็นไหมหมูเขาอย่างดีเลยนะเนี่ย หมูงามมากเลยอะ่ะ สวยสวยสวย เนื้ออย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมมีดก็คม มีดอันนี้ซื้อมาตั้งแต่ปีแรก ๆ ที่มาอยู่ไอซ์แลนด์เลยนะคะ มีดนี่อยู่คู่ครัวมานานเกือบสามสิบปีนะคะ มีดเล่มนี้ใช้ทนทานมากเลย ดูดิ เนื้ออย่างสวยเลย หมูลมควันค่ะ สวยงาม สวยงาม